ใช่ไหมครับ
แบตเตอรี่ 350 วัตต์ 48 โวลต์ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ 4 ก้อน ความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 50-60 กิโลเมตรต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้ง
สวัสดีนะครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้มาที่ห้างเซียร์รังสิตนะครับ ขึ้นมาชั้น2นะครับเพื่อนๆ คือขึ้นมาตรง บันไดเลื่อนชั้น2นะครับ ก็จะมาเจอร้านนี้นะครับ ร้านจักรยานไฟฟ้านะครับ GK นะครับผมอาจจะยังไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะมาทำรีวิวครั้งแรกนะครับ เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็สามล้อไฟฟ้านะครับรถผู้สูงอายุนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี รุ่นไหนบ้างนะครับ ตอนนี้กำลัง บริการลูกค้าอยู่นะครับ ชั้น2นะครับ ห้างเซียร์รังสิตนะครับ ผมนะครับ สามล้อรถผู้สูงอายุนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับราคา
ตัวนี้17,900ครับขายหน้าร้าน
17,900นะครับ ขายหน้าร้าน
มีหมดถอยหลังก็เดินหน้า
มีถอยหลังเดินหน้านะครับนี่
ใช่ครับ
สามล้อนะครับ 17,000ถอยหลังได้ <coughs> โอ้โห เข้าท่า <laughs> ตัวนี้ก็เบาะสไลด์ได้ใช่ไหม
ใช่ครับมาดูใกล้ๆดิ
อ๋อครับผม สามล้อนะครับ
อันนี้นั่ง 3 คน
คือ นี่ครับสไลด์ได้แล้วก็
อันนี้ขับขี่คนเดียว อันนี้ขับขี่3คนเด็กน้อยคนหนึ่ง
ครับผม อันนี้ก็ไม่ถึง20,000นะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง20,000นะเนี่ย
17,900ต่อรองราคากันได้ครับ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มันย่อมลงมาอีกนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยครับสำหรับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าคนที่เขาทรงตัวไม่ค่อยได้นะ
ใช่ครับ
น่าจะดีมากเลย
สำหรับคนแก่ที่กลัวสองล้อเนาะกลัวการล้มได้
<laughs> นะครับ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้ขายราคาไหนอ่ะขายราคาไหนครับ
ตัวนี้เซลล์อยู่ 8,900 ค่ะ
ครับผมก็
8,500 เต็ม
คือป้ายเซลล์ตัวนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตัวนี้นะครับลด
ตัวนี้จาก 12,900 เหลือแค่ 8,500 ค่ะ
จาก10,000เท่าไหร่นะครับ
12,900 ตอนนี้เราเซลล์อยู่ 8,500 ค่ะ
8,500นะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาเซลล์ในช่วงใกล้ปีใหม่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวมาใหม่เป็นระบบหน้าจอดิจิตอลบอกสถานะแบตเตอรี่ความเร็วระยะทางการใช้งานให้ค่ะ
ครับผมคันนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
จากราคาหมื่นกว่านะ
ใช่ค่ะ 12,900 เหลือแค่
ครับผม
8,500
มีแบตเตอรี่กี่ก้อนนะครับตัวนี้
แบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่4ก้อน
อันนี้นะครับแบตเตอรี่4ก้อนนะครับก็เป็นแบตเตอรี่แห้งใช่ไหม
ใช่
แบตเตอรี่แห้ง4ก้อนนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ
พี่ลองขับวนได้จ้ะ
ลดราคา 30% นะครับผม ร้าน GM จักรยานไฟฟ้านะครับปลีกส่งนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่นะครับก็จะลด 30% จากราคาหมื่นกว่านะ
เนี่ยค่ะพี่ ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ
ปิดกุญแจก่อนนะครับ ก็คือบิดไปได้เลยนะ อันนี้ลูกค้าซื้อนะครับ
ที่ไม่มีคน
เดี๋ยวขอดูความไว นะครับอันนี้ลองบนห้างนะครับ อันนี้มาแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ
วิ่งดีไหม
สำหรับเด็กโอเค <laughs> สำหรับเด็กน้อยโอเคค่ะ8
<laughs>
ขวบขับได้ค่ะ
อ๋อครับผมอันนี้ก็ รุ่นนี้ก็คือลดราคา 30% นะครับ
ดูก่อนได้จ้าผ่อนก่อนได้นะคะ
ส่วนมากก็เริ่มจากรุ่นไหนอะ
ส่วนมากก็จะรุ่นปกติค่ะตอนนั้นเราเซลล์อยู่
รุ่น
7,900 ตอนนั้นจาก9,900
อ๋อ
เหลือแค่ 7,900 ตัวนั้นจะเป็นจอหน้าปัดธรรมดาใช่
ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็รุ่นใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวนี้จะใหม่ล่าสุดค่ะ
อันนี้ก็คือใหม่ล่าสุดนะครับจากหมื่นกว่านะ
เดี๋ยวแถมกระจกให้
จากหมื่นกว่าบาทนะครับ
อะไรนะคะ
ลด 30% นะครับผม
กระจกนะคะกระจกมองข้างเดี๋ยวเราจะแถมให้เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่มีกระจกให้ทุกรุ่นก็คือติดให้ตลอดค่ะอันนี้มีช่างบริการฟรีถ้าอยู่ใกล้สามารถเอามาให้เราดูแลฟรีได้แล้วก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างบริการให้แบตเตอรี่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถสั่งได้ แบตเตอรี่ก็คือมันจะตกก้อนละ600ถ้าชุด4ก้อนอยู่ที่2,400ค่ะ 4ก้อนค่ะพี่
รับประกัน3 เดือน
ใช่ค่ะ
คืออะไรทุกอย่างก็มีที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่ร้านมีอุปกรณ์ทุกอย่างบริการให้ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วก็
ใช่
อย่างเป็นส่งต่างจังหวัดนี้ก็มีใช่ไหมครับ
ส่งต่างจังหวัดที่ร้านก็มีส่งค่ะเพราะที่ร้านก็มีเน้นขายออนไลน์ด้วย
อืม อ๋อครับผมครับนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับส่วนมากนะครับก็จะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับผมก็ร้านจักรยาน
เบอร์โทรหน้าร้านสามารถโทรเบอร์นี้ก็ได้
ครับผมมีเบอร์โทรนะครับเดี๋ยว
ตัวนี้นะคะจากราคา 12,900 เหลือแค่ 8,500ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นระบบหน้าจอดิจิตอลรองรับน้ำหนักได้200โลการใช้งานชาร์จแบตครั้งหนึ่งวิ่งได้50กิโลเมตรค่ะตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอเวลาเราใช้งานมันก็จะมีไฟเลี้ยวให้ไฟเลี้ยวก็จะออกทั้งไฟเลี้ยว
ครับผม
ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายอะค่ะจะมีไฟเลี้ยวให้หน้าหลัง
อันนี้คือการใช้งานนะครับ
อันนี้ก็จะมีที่ปั่นสามารถปั่นเป็นจักรยานก็ได้ใช้งานเป็นระบบไฟฟ้าได้เลย
คือ
รุ่นนี้ก็จะมีระบบล็อกล้อด้านหลังสามารถล็อกล้อได้จ้ะ ล็อกล้อเราจะเป็นตัวนี้เปิดขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกค้าใช้ตัวกุญแจสามารถหมุนล็อกล้อได้เลยจ้ะ
ก็คือเหมือนล็อกไม่ให้คนเอาไปที่ไหนได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ที่กำลังลดราคาใช่ไหมครับ
แบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่4ก้อนเป็นแบตตะกั่วแบตแห้งทั่วไปอันนี้ก็คืออายุการใช้งานของแบตเตอรี่
อ๋อ
2-3 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ครับผม2 ถึง 3 ปีนะครับผม การวิ่งก็กี่ครั้งนะครับ กี่กิโลเมตรนะครับ
50 กิโลเมตรค่ะต่อการชาร์จแบตเตอรี่1ครั้ง
ต่อการชาร์จ 50 กิโลเมตร ครับผมก็
เวลาเราใช้งานหน้าจอมันจะมีบอกสถานะให้อยู่ว่าแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่ความเร็วเราใช้ไปแล้วเท่าไหร่อะค่ะ
เคลียร์นะ อ๋อ ครับผม
อันนี้ระยะทางเราก็มีบอกให้อะค่ะ
อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นราคาจาก 9,900 ตัวนี้ก็คือเราเซลล์ลดราคาให้อยู่ 7,900 ตัวนี้จะรองรับน้ำหนักเต็มที่
ครับผม
200 กิโลชาร์จแบตครั้งหนึ่งวิ่งได้
อืม
50 กิโลจะเป็นแบตเตอรี่350 วัตต์
350 วัตต์นะครับ
แบตเตอรี่4ก้อนเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัวหน้าปัดธรรมดาสถานะจะบอกสถานะแบตเตอรี่ให้อยู่เวลาเราใช้งานเราจะรู้ได้ว่าแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่อะจ๊ะ
อ๋อรุ่นนี้นะครับครับผม แบตเตอรี่กี่ก้อนนะครับสี่
แบตเตอรี่4ก้อนค่ะ350 วัตต์นะคะ
ครับผม ล้อกี่นิ้วประมาณ
อันนี้จะเป็นล้อ 14 นิ้วล้อจะไม่มียางในจะเป็นเหมือนล้อแม็กก็คือสามารถเติมลมได้
อ๋อครับผมก็คือไม่มียางในนะครับแต่เติมลมได้นะไม่ใช่ล้อตันว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ยางตันค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวเหมือนกันอันนี้ไฟเลี้ยวก็จะออกตรงนี้
อันนี้คือเกรดราคาเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะราคาเดียวกันค่ะ
ครับผม เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้บอก
7,900ค่ะ
7,900นะครับจาก 9,000 กว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่ามาก่อนหน้านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม มาทางนี้หน่อยครับ ทางนี้ก็ลดเซลล์นะครับจาก
จาก 9,900เหลือแค่ 7,900
<coughs> 9,900เหลือ 7,900นะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับชาร์จแบตก็ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ชาร์จแบตเต็มที่อยู่ที่5ชั่วโมงค่ะ
5 ชั่วโมงนะครับ
5 ชั่วโมงก็คือวิ่งได้50กิโล
อ๋อครับผมประมาณ50 กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นราคา เรียกว่าราคากลางๆดีกว่าเนาะ
อันนี้ก็จะมีทั้งระบบล็อกล้อระบบกันขโมยแล้วก็มีที่ปั่นให้สามารถใช้งานเป็นได้สองระบบคือสามารถปั่นเป็นจักรยานก็ได้ใช้งานเป็นระบบไฟฟ้าได้เลยจ้ะ
ครับผมอันนี้ก็คือ มีที่ปั่นด้วยแล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็คือการปั่นนี่ก็คือเราช่วยในการเพิ่มพลังไฟด้วยไหม
อันนี้ถ้าเราปั่นนะคะเราก็ปั่นเป็นจักรยานทั่วไปก็คือมันไม่ได้ชาร์จไฟในตัวอันนี้ก็คือชาร์จไฟเราต้องชาร์จไฟบ้านเองอะค่ะ
อืม ครับผมครับอันนี้ก็ชาร์จไฟบ้านนะครับ มีสัญญาณการขโมยอะไรพวกนี้ไหมครับ
ค่ะอันนี้ก็จะมีสัญญาณการขโมยให้ตัวกุญแจเราก็จะมีรีโมทนะจ๊ะรีโมทก็คือสามารถใช้เป็นรีโมทเปิดปิดได้หรือว่ากันขโมยก็ได้จ้ะ
ครับ
กุญแจก็จะมีกุญแจล็อกล้อได้
อืมแล้วต่อมานะครับเดี๋ยวไปดูรุ่นโน้น <coughs> ผมจะดูรุ่น
ถ้าเป็นรุ่นมาใหม่นะคะก็จะเป็นตัวนี้
นี้ที่เมื่อกี้เขามาซื้อไปนะครับ
จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเซลล์จาก 12,900 บาทก็คือตอนนี้จัดโปรให้อยู่ 8,500 ก็คือตัวนี้รองรับน้ำหนัก 200 โลเป็นระบบหน้าจอดิจิตอลมาใหม่ มีระบบไฟเลี้ยวหน้าหลัง
ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวดูด้านนี้นิดนึงนะครับ อันนี้รุ่นนี้มาใหม่นะครับผมมาใหม่
ตัวนี้ก็จะมีหลายสีจ้ะให้เลือกได้
ตัวนี้แบตเตอรี่ก็เท่ากันใช่ไหมครับ
แบตเตอรี่ 350 วัตต์ 48 โวลต์ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ 4 ก้อน ความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 50-60 กิโลเมตรต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้ง
อ๋อครับ อันนี้นะครับก็คือคุณสมบัติของการใช้งานรุ่นใหม่นะครับรุ่นนี้ สวยนะครับรูปทรงสวยงามนะครับ ก็ถือว่าลดราคาในช่วงนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนมอไซค์นะครับต้องบอกให้แนะนำนิดนึง
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ถ้ารุ่นนี้ก็จะเป็นของ KT อันนี้จะเซลล์ลดราคาจาก 35,900 บาท เหลือ 25,900 จ้ะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็ตัวมอเตอร์ 1,200 วัตต์ อันนี้ระยะทางวิ่งได้ 100 โล ความเร็วอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ
1,200 วัตต์นะครับ ตัวนี้ รูปทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์มากนะครับ ก็เหมือนกันไหมกับสีแดงเนี่ย
เหมือนกันค่ะตัวสีแดงนี้กับสีเทาจะเหมือนกัน
คือมีสองสีใช่ไหมครับ อ๋อ
ส่วนตัวฟีโน่เหมือนตัวฟีโน่อันนี้จะราคาต่ำกว่า อันนี้เซลล์ลดราคาให้อยู่ 23,900 ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แล้วก็ตัวมอเตอร์ 1,000 วัตต์ ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ 80 กิโล ความเร็วอยู่ที่ 60 กิโลเมตรนะคะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อืม 60 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับผม ก็เป็นรูปทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวผมดูใกล้ๆนิดหนึ่งแป๊บนึง นี่นะครับ คือสำหรับท่านที่ชอบแบบ ทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ คือเหมือนมากอะนะครับ ด้านหลังก็จะมีด้านหลังเป็นที่เก็บของนะครับหรือว่าไง
ใช่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นที่เก็บของ แล้วก็สามารถเปิดเบาะเก็บของได้เหมือนรถทั่วไปอะค่ะ
อืม
เหมือนมอเตอร์ไซค์เราเลย
ครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเหมือนมากเลย เหมือนมอเตอร์ไซค์มากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์มากนะครับ ก็ อยู่ประมาณ20,000ป่ะ20,000
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือเซลล์อยู่ 23,900 แล้วก็ 25,900จ้ะ
ครับผมอ๋อประมาณนั้นนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นพวกสามล้อใช่ไหม
สามล้ออันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ ตัวนี้ก็คือราคาเต็มอยู่ที่ 25,900 บาท ตอนนี้จัดโปรลดราคาให้อยู่ 17,900 บาท ตัวนี้จะสามารถเลื่อนเบาะได้ สามารถรองรับน้ำหนักได้ 300 โล ถ้าเรานั่งคนเดียวสามารถเลื่อนเบาะตรงนี้ได้จ้ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เก็บเบาะได้ แล้วก็มันจะมีตัวกดด้านล่าง ก็คือให้เราเหยียบตรงนี้ แล้วก็สามารถเลื่อนเบาะมาจะเป็นเบาะใหญ่
ก็เลื่อน ครับผมอ๋อ นะครับ
อันนี้ก็จะมีตะกร้าด้านหลัง
สามารถ
ด้านหลังจะเป็นตะกร้าใหญ่ใส่ของได้ แล้วก็มีตะกร้าเล็กด้านหน้า หน้าจอจะเป็นระบบหน้าจอดิจิตอล บอกสถานะแบตเตอรี่ ความเร็วระยะทางการใช้งาน เราจะดูได้ว่าแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่ ความเร็วใช้ไปเท่าไหร่
ครับผม อันนี้ก็เป็นสามล้อนะครับทรงแข็งแรง มีไฟหน้าสว่างมากนะครับ หน้านะครับเหมาะอันนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่สูงวัยนะครับ
ใช่ค่ะ
ประมาณว่าอาจจะไม่ต้องการการทรงตัวสักเท่าไหร่นะครับ จาก20,000กว่าเหลือ17,000
17,900ค่ะ หรือว่าจะเป็นรุ่นเล็ก ตัวนี้ก็ใช้งานได้สะดวกสบายสำหรับคนที่อยากใช้ตัวเล็ก ตัวนี้ก็เซลล์อยู่ 15,900ค่ะ
15,000นะตัวเล็กตัวเล็กนะครับ นะครับผมก็มีหลายราคานะครับสำหรับร้านGK นะครับ GK ร้านจักรยาน ปลีกส่งชั้นสองนะครับชั้นสอง อยู่ตรงกลางๆหรือเปล่าเนี่ยผม
ร้านเราจะอยู่ ตรงเซียร์รังสิต จะอยู่ตรงชั้นสองของร้านนะคะ จะเป็นชื่อร้านจะชื่อร้าน GK จักรยานไฟฟ้า
ครับผมก็เปิดทุกวันนะครับ
เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
ครับผมแล้วต่างจังหวัดนี่คือ การขนส่งยังไงครับ
ต่างจังหวัดเราก็มีบริการจัดส่งให้เนาะอันนี้เราก็ใช้เป็นขนส่งของ NT อันนี้ก็คือได้ของภายใน 2-3 วัน ลูกค้าสามารถชำระเงินเก็บเงินปลายทางได้ ไม่ต้องโอนก่อนไม่ต้องมัดจำนะคะ
อ๋อครับอันนี้ก็คือเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้านะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคจากวันนี้มาเยี่ยมชมนะครับ GK นะครับผม GK เพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับเดี๋ยวยังไง ต่อไปก็จะได้หมุนเวียนมาทำรีวิวบ่อยๆนะครับ จักรยานไฟฟ้านะครับมี ด้านนู้นก็จะเป็นสกูตเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะสกูตเตอร์ก็จะมีสกูตเตอร์สำหรับเด็ก
เดี๋ยวไปดู
อันนั้นก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
อันนั้นเป็น ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสกูตเตอร์รุ่นเล็กนะครับ ก็น่าจะ ประมาณกิโลเนี่ย
ถ้าตัวนี้อะค่ะมันจะมีอยู่3รุ่น ก็คือถ้าเป็นรุ่นนี้เซลล์อยู่ 3,900 อันนี้รองรับน้ำหนักได้เต็มที่ 80 กิโล ชาร์จแบตครั้งหนึ่งวิ่งได้ 25 กิโลเมตรนะคะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวนี้รองรับน้ำหนักเต็มที่ 150 กิโล ราคา 5,900 บาทค่ะ
อืม
ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ 150 โล ชาร์จแบตครั้งหนึ่งวิ่งได้ 50 กิโล ถ้าเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวสีขาว ตอนนี้เราจะรองรับน้ำหนักเต็มที่ 180 กิโล ชาร์จแบตครั้งหนึ่งวิ่งได้ 50-60 โลจ้ะ
ครับ
ความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นะครับอันนี้ก็เป็นความเร็วแล้วก็การชาร์จแบตนะครับคือชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ สนใจหรือว่าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรนะครับผม ร้าน GK จักรยานไฟฟ้าชั้น2ห้างเซียร์รังสิตนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สอยสอยพี่น้องฟังสอยผักกระเดากินกับลาบปลาโดผัวไปแท่งไฮโลมีแต่เสียกับเสีย ว่าสิมานอนน้ำเมียเมียผัดเสียปอกเด้ง ต่างคนต่างเก่งเลยบ่ได้เฮ็ดอีหยังกันเพราะเราไม่เข้าใจกัน เอาเด้อนี่ละพอขันเดือกมาแล้วดาวสร้างไว้งาฝูงดาวป่าโอแดงลงคอยกันฝูงดาวสอยยับลงมือไม่ว่าดาวไก่หน่อยหันหน้าไว้ลงหันเดือแม่สาตาลอส่งใหญ่ยางเป็นแถวเห็นแววแววเห็นวาววาวขันเงาห่วงเงาห่วงฝูงเดียนเด้อโนแม่นแสงกาแล้วมาขึ้นไม่ไก่นั่นเด้อสิตบปีกท่าขันแกงสองแสงบ่แม่นไก่สีแกงแล้วละอุ่นบุญสีบูราคาโนแม่นลาตีขันมวนรงคงกัวผัวสิป้าโนแม่นเมียนั่นสมดูดอกดูมีเด้อแม่แก้มสันแก้มผู้ไล่นั่นไล่นี่โอ้ยดอกนี่ละก็เมียบางพร้อมดอกบางยอมมาใส่ดังดมดูละว่าดู